This is สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วใน Valorant นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นโหมด Deathmatch นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยรับชมอย่างสนุกสนานนะครับ Intro มา
If you need help figuring out how, just ask.
มุมไม่ดีเลย
Don't overthink it. That's my job. Good.
หนึ่งคิว สองคิว สามคิว แอะ <laughs> โดนไหลวะ เอาใหม่ เอ้ย เลือดบังมองไม่เห็น เลยจุดโฟกัสไปเรียบร้อยแล้ว เอ้ย มุมไม่ดีเลยมุมเกิด หนึ่งคิว โหดู Vandal ยิง <laughs> สองคิว อ้าโอ้ย เกือบ เก็บไม่ทันละ นี่ไง มาดิครับ อ้าสวย เฮ้ย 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 สวย มี Viper เล่น Vandal อ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ Vandal เล่น โอ พี คนเล่น Op ต้องเจออย่างนี้ โอ้ย โอ้ไม่ได้ที่หนึ่งแน่เลย เอ้า Viper แม่งยิงไม่โดน เออ ไซเฟอร์ยังไม่เคยเจอเลยวะมันเก่งขนาดนั้นเลยอ่ะ
Goodbye.
โอ้ย เก่งขนาดนั้นเลยอ่ะ เก่งขนาดนั้นเลยอ่ะอ่ะโดนไหลหลัง โอ้ย โอดินบ้างเดี๋ยว ยิงหนึ่งศพ โอ้ยิงไม่โดน <laughs> โอ้โอดินนี่มันลั่นช้านะ กาเดียน เฮ้ย ไม่โดนได้ไงวะ เปลี่ยนไปเรื่อยครับ ฝึกให้มันเคยชิน โอ้ยดีไม่ได้เลย เฮ้ยอันดับตกแล้ว โอ้โห <laughs> ยิงอะไรครับเนี่ย เฮ้ย เอ้า มันเก็บเลือดเราได้เหรอเมื่อกี้ ทำไมเรายิงไปเยอะแล้วนะ ฮึบ
One down. Enemy down. Sage killed. Goodbye. Got three.
Thirty seconds left.
อีกตัวหนึ่งครับ เอ้ย หัวนัดเดียวเอง เสกเหรอ
Good.
เอ่อ จี จี ครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งในการแจ้งเตือนนะครับ Goodbye ครับ